สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางน้อยก็สิมายืมช่องสาวอ้น
<laughs> สิมาเฮ็ดอันนั้นให้นางน้อยมาซ่อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกับอันข้าวต้มปลาว่าซั่นซะ ซื้อปลานิลมาเฮ็ดข้าวต้มสู่อ้นใหญ่กิน เพราะว่าเพิ่นอยากพี่น้อง อยากกินแบบนี้ กินอันอื่นก็ย้านฮากเนาะนางน้อยเนาะ
ตอนนี้เพิ่นก็ไปคลินิกอยู่เด้อจ้าเพิ่นมาก็พอดีได้กินเลยนะพี่น้องเนาะ
ไปตรวจ เพิ่นยังไปตรวจอยู่พี่น้อง แล้วเพิ่นอาเจียน เพิ่นอยากก็เลยกินกับเปียกปลา เอาข้าวต้มปลา ก่อนเฮาสิเฮ็ดข้าวต้มปลาพี่น้อง ก่อนเฮาสิเฮ็ดข้าวต้มปลากะ เฮาก็ได้มาค้างหม้อ เฮาก็ได้ใส่หัวข่า หัวสิงไค ใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ใส่อันเกลือหน้อยหนึ่ง แล้วก็ผงชูรสหน้อยหนึ่ง หรือว่าแป้งนัวหั่นล่ะพี่น้อง หม้อก็พดแล้ว เดี๋ยวเฮาสิเอาปลาลงเด้อจ้า
เอาปลาลงเด้อจ้า ต้มปลาแล้ว แล้วจั่งมาขูดซี้นออกเนาะสาวอ้นเนาะ ขูดซี้นปลาออก
เฮ็ดข้าวต้มปลาพี่น้อง
เอาปลาลงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
หลังจากเฮาเอาปลาลงแล้ว เฮาก็อัดพี่น้อง เอาฝาหม้อมาอัดไว้ ถ้าให้ปลามันสุก ปลามันเดือดแล้ว เฮาจึงค้างหม้อต้มกระดูกอีกพี่น้อง บัดนี้ สาวนางน้อยนี่จักคิดฮอดผู้เหลือ นั่งเหงาอยู่พี่น้อง
กับน้องมุก ใช่กับน้องมุกอยู่
ต้มปลากะสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้หลังจากเฮาต้มปลาสุกแล้ว เฮาก็สิไปค้างหม้อต้มกระดูกต่อเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เฮาสิมาใบก้างพี่น้อง ใบก้างปลาออก เอาแต่ซี้นไว้ เอาไปใส่กับข้าวต้มเด้อพี่น้อง รอติดตามต่อไปว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดแหน่ ข้าวต้มปลาเฮา นี่ก็คือหม้อที่เฮาสิต้มกระดูกนั่นเองพี่น้อง แต่เฮาต้องมาใส่ขิงซะก่อนมันจึงหอมพี่น้อง ใส่ขิงแก้คาว เดี๋ยวรอให้หม้อฮ้อน หม้อมันเดือดซะก่อน เฮาจึงเอากระดูกลงเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนเฮาสิเอากระดูกลง ก่อนหม้อสิพด เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงก่อนว่าเฮาสิใส่หยังแหน่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาใส่ผงชูรสเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไป หลังจากใส่ผงชูรสแล้ว เฮาก็สิมาใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่ส่ำนี้ไปก่อนพี่น้อง มาใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป นี่ก็คือกระดูกหมูที่เฮาสิต้มใส่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องเอาไปล้างซะก่อนพี่น้อง ไปล้าง เฮาจะเอามาต้มใส่กับอันน้ำ น้ำก็ต้องให้มันพด ให้มันพดซะก่อนพี่น้อง นี่ก็เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสวยแหละ อ้นเอามาม่าซะก่อนพี่น้องเอ้ย เอามาม่า เอามาม่าให้มันนั่นนะ ให้มันอันแตกโต ให้มันตื้นน้ำกว่านี้ แล้วเฮาจะไปล้างเด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้องล้างย่องจนน้ำมันใส เฮาจึงเอาลงหม้อคือกันนี่ค่ะ ນີ້ກໍຄືຖົ່ວງອກເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຖົ່ວງອກອົ້ນຊື້ມື້ເຊົ້ານີ້. ສິ່ງທີ່ເຮົາຂາດກໍຄືກ້ອນເລືອດນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ ກ້ອນເລືອດບໍ່ມີ ໄດ້ແຕ່ຖົ່ວງອກກັບຜັກຫອມ ສະຫຼັດ ຜັກເສີມທີ່ອົ້ນສັ່ງພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນສັ່ງໝາກລິ້ນໄມ້ນຳ ໝາກລິ້ນໄມ້ກໍບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນຢາກຊື້ມາກ້ອຍກັບປາຊາບະກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງໝໍ້ຕົ້ມເຮົາຕໍ່ ໝໍ້ຕົ້ມເຮົາກໍກຳລັງເດືອດເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ກຳລັງພົດພີ່ນ້ອງ. ພໍດີເຮົາລ້າງກະດູກອອກມາ ພໍດີເຮົາເອົາໃສ່ເລີຍ. ໝໍ້ກຳລັງພົດພີ່ນ້ອງ. ກະດູກໝູອົ້ນກໍລ້າງແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຊື້ມາໂລໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ຕົ້ມໝົດດອກພີ່ນ້ອງ ເອົາມາຕົ້ມໃສ່ກັບເຂົ້າປຽກເຄິ່ງໜຶ່ງ ແລ້ວເຄິ່ງໜຶ່ງເອົາໄວ້ອ່ອມໄວ້ແກງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ໝໍ້ມັນພົດຊະກ່ອນ ແລ້ວເຮົາຈຶ່ງເອົາກະດູກລົງ. ໝໍ້ມັນຍັງບໍ່ພົດພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ມັນພົດແຮງກວ່ານີ້ ຮ້ອນແຮງກວ່ານີ້. ປາຫຼັງຈາກເຮົາທາອອກມາແບບນີ້ແລ້ວ ເຮົາຊິໄບເອົາຊີ້ນມັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເອົາກ້າງມັນອອກ. ໃຫຍ່ກໍມາຮອດແລ້ວເດີ້ຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີອີກຄັ້ງເດີ້ຈ້າ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ
ເບິດມື້. ຍັງເພຍຢູ່ ນອນບໍ່ຫຼັບ ໄຟຟ້າດັບ ຝົນຕົກເນາະ.
ຫາກໍມາຮອດກີ້ນີ້ ອົ້ນກໍຊິເຮັດກັບເຂົ້າຕົ້ມສູ່ເພິ່ນກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດຫຍັງໄດ້ກິນ?
ໄປລະ ແຂງແຮງດີ ບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ.
ໄຟມາ 4 ໂມງແລ້ວ.
ມີແຕ່ການເຕີບໂຕຂອງເດັກມັນຂະຫຍາຍຊື່ໆເນາະອົ້ນ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ກະເພາະ
ກະເພາະຂຶ້ນແນ່.
ກິນແນວເຜັດຫັ້ນແຫຼະ.
ໂງ່ມາທາງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝໍ້ພົດແລ້ວເຮົາກໍເອົາກະດູກລົງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ເອົາກະດູກລົງ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄປລ້າງເຂົ້າ ບາດນີ້ເອົາເຂົ້າມາລົງພີ່ນ້ອງ. ດຽວລໍໃຫ້ເຮົາເອົາກະດູກລົງແລ້ວ ລໍໃຫ້ມັນເດືອດອີກ ມັນພົດອີກສາກ່ອນ ໃຫ້ກະດູກໝູມັນສຸກພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເຮົາຈະເອົາເຂົ້າລົງນຳຫຼັງ. ກະຫຼົ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວເອົາຝາໝໍ້ມາປິດໄວ້. ທາງນັ້ນກໍໂຊເລເລື່ອງເອັກກອກເອັກໂກພີ່ນ້ອງ ມາແຕ່ຫາໝໍ. ເຮົາກໍໄບແລ້ວເດີ້ຈ້າພີ່ນ້ອງ ອົ້ນໄບຊີ້ນອອກມາແລ້ວນີ້. ອັນນີ້ກໍຄືກ້າງມັນ ອັນນີ້ກໍຊິເອົາໄວ້ເກືອໝາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ເຂົ້າປຽກປາເຮົາ ເຮົາກໍຕົ້ມກະດູກຫຍັງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໝໍ້ກໍພົດແລ້ວເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ເຮົາກໍຊິເອົາກະດູກລົງບັດນີ້ ເອົາເຂົ້າລົງພີ່ນ້ອງ ເອົາເຂົ້າລົງວ່າເອົາກະດູກລົງ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຖ້າເວົ້າຫຍັງຜິດພາດ.
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໝໍ້ກໍພົດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ພາຍຸກໍເຂົ້າ ຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເຂົ້າປຽກເຮົາ ເຂົ້າກຳລັງແຕກເລີຍພີ່ນ້ອງເດີ. ລໍໃຫ້ເຂົ້າມັນແຕກກ່ອນ ເຂົ້າກຳລັງແຕກ. ພົດຄັກປານຫຍັງ. ເຂົ້າຕົ້ມປາໃສ່ກະດູກໝູນຳພີ່ນ້ອງ ມັນຈຶ່ງແຊບ. ນາງນ້ອຍເພິ່ນກໍຊິມາລ້າງຜັກໃຫ້ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ອ້ນນ້ອຍ ກາຍນາງນ້ອຍຊະ.
ມີຫົວມືເລີຍໄດ໋. ມື້ຄືນນີ້ເນາະ ເຮົາກຳລັງຊິສະຫຼຸບລັບສາວອ້ນອີກວັນນີ້.
<laughs> ຝັນພີ່ນ້ອງ ນອນຝັນລະເມີ ອ້ນລະເມີໄຫ້ ຝັນໄຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼືອໃຈວ່າໄຫ້. ໄອ້ນາ ອ້ນ ນາງນ້ອຍ ພາກັນລຸກ ພາກັນນັ່ງເບິ່ງອ້ນເມື່ອຄືນ ພາກັນຫົວຂວັນອ້ນເມື່ອຄືນນີ້.
ຕອນເຊົ້າ ຕອນນອນຕອນທ່ຽງຫັ້ນກະຝັນໄຫ້ວ່າ.
ມັນຍັງມີແຕ່ຝັນໄຫ້ ມາເປັນຫຍັງວະ ມັກຝັນໄຫ້ດຽວນີ້ນະ.
ຝັນໄປກັບໃຜລະຈັ່ງວ່າໄຫ້ ເລື່ອງອີ່ຫຍັງລະຈັ່ງວ່າ
ຝັນວ່າແບບໄປແລ້ວກະໝູ່ບໍ່ຖ້າແລ້ວກະໄຫ້ ກະຝັນໝູ່ເວົ້າໃສ່ເຫຼືອໃຈແລ້ວກະໄຫ້ ເຮົານະ ໄຫ້ອອກມາເລີຍ ແຕ່ກີ້ບໍ່ໄດ້ອັນນະ ໄຫ້ອອກມາແລ້ວ ດຽວນີ້ຝັນແລ້ວໄຫ້ອອກມາໂລດ.
ໂຕວັນນີ້ໃຊ້ຄົນໃຈນ້ອຍ ກໍໄຫ້ ເວົ້າພຽງໄຫ້ກໍໄຫ້.
ພີ່ນ້ອງ ເອື້ອຍກໍເວົ້າໃສ່
ຄົນໂຕບັກໃຫຍ່ ໃຈທໍ່ຂີ້ເຫຼັກນີ້ ເວົ້າຫຍັງໄຫ້ໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວກໍໄຫ້ ນອນໄຫ້ຢູ່.
ແລ້ວເອື້ອຍໄຜ່ເລີຍ ເອື້ອຍໄຜ່ກໍຄືດຽວເລີຍ ອີແມ່ໄຫ້
ໄຫ້ເຫຼືອໃຈ ໂອ້ນ ເຫຼືອໃຈ.
ໃຫຍ່ແຕ່ກະໂຕລະລ່າ ໄຫ້ ເລື່ອງນ້ອຍໆໜຶ່ງກໍເອົາໄປໄຫ້.
ຄົນມີປົມເນາະ ໄຫ້ແຫຼະ ຜູ້ບໍ່ເຂົ້າໃຈກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຜູ້ຢາກເວົ້າກໍຢາກເວົ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ເນາະ ໄອ້ໜ້າເນາະ ໄອ້ໜ້າລາວວ່າ ໂອ້ຍ ລາວຊິນແຫຼະ ໄອ້ໜ້າລາວວ່າ.
ທາງນີ້ຈົນລຸກງໍຫົວຂຶ້ນ ຍືດເບິ່ງ <laughs> ຍືດເບິ່ງ ຍືດເບິ່ງໜ້າອ້ນນ້ອຍ ໂອ້ ຈົນຍືດຄໍເບິ່ງເລີຍ ຍືດລາວໄຫ້ຫຍັງ.
<laughs> ຝັນໄຫ້. ນີ້ກໍເປັນໝາກພິກຈຽວເດີຈ້າ ອ້ນຈຽວໄວ້ ຈຽວແລ້ວກໍປາທີ່ໃບຊີ້ນໄວ້ແລ້ວ ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເຂົ້າຕົ້ມເຮົາກໍແລ້ວແລ້ວ. ນີ້ຄືຖົ່ວງອກ ຜັກຫອມ ຜັກກິນກັບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ກັບປາ.
ກະກຽມແລ້ວແລ້ວ. ຄລິບຕໍ່ໄປດູຄລິບທີ່ຊ່ອງກາໜ້າກັບຕາອ້ນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຄລິບກິນເຂົ້າຕົ້ມປາເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ເຮົາຊິຕັກໃສ່ຖ້ວຍພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍເຂົ້າຕົ້ມນະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິຕັກໃສ່ຖ້ວຍແລ້ວກໍໃຜຢາກໃສ່ຫຼາຍໃສ່ໜ້ອຍ ໝາກເຜັດຜັກຫອມກະໃສ່ ເພາະເຮົາຕຽມໄວ້ຢູ່ທີ່ໂຕະແລ້ວຈ້າ. ແລ້ວແລ້ວ.
ລາໄປກ່ອນເດີ້ ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຊ່ອງ
ອ້ນມາ <laughs> ລືມວ່າຊື່ຊ່ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບຄຸນທຸກໄລທຸກເມັ້ນຈ້າ ບາຍບາຍ.